จะแล้วแล้วแต่เจ้ามักไว้เลยต้มปนทุกอย่างก็แล้วแต่ มักเอามือออมก็ออม กินเนาะเนาะ
จังวะแม่น้องนี่จักสิเฮ็ดแบบใดกิน
มีหน่อไม้ส้มก็แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บกันเด้ส้มนี่
<coughs> โอ้ยสุดยอดแล้วคันมีหน่อไม้ส้มแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ก็ได้
นะ ผักไรป่า
อ่าบ่ใช่แกงใส่มะกอกกับข้าเครื่องนี่ไม่ถูกเลย
เออมากอกครับ
มะกอกกับข้าเขาเอามาแต่ผู้บ้านเทิมผมว่ามะกอกเอามาเต็มตะกร้ารถนึง มะกอกนะ ปลาดุกจักตัวบ่
ปลาลูกนี่บ่โอ้
หนึ่งตัว สอง
นี่คือมีเลย
หมายความว่ามันหลายออกหลายนะเมื่อคืนนี่ปลานี่เนาะ
อืม ตายเลยคู่มือเลยคู่มือเลย
ปกติเหมือนมันก็บ่ได้ออกนะ ฮะ
พอมันมาแบบเมื่อแถวนี้เลาะแถวนี้แหละเพิ่นไปเลาะมันนะเพิ่นเอาอ๋อคำหน้าข่อยบ่ หน้าข่อยบ่ขาดมันก็สิได้หลายอยู่นะ
อืม
เต็ม เต็มของพุ่นนะ มืดเลยมาจังสิ
เออเออเออ
อ่า ไปเที่ยวกลางคืนก็ได้อยู่เด้ พอเฮ็ด ไปว่านคืน
มันคือบ่แจ้งแถวว่าพี่น้องเอ้ย ไปไปจมเข้าไปในพุ่นว่าจะมันแจ้งกว่านี้ไปจักอันนี้ อื้อหือ
เดือดเนาะ
นี่แหละวางนี่แหละวางนี่แหละวางมาพี่วะเบา
พี่นอกพี่แจ้ง
บ่บ่ไล่แหละไล่แหละนี่แจ้งแจ้งได้นี่ก็ได้ อันนี้มามาพี่มาพี่นี่มองนี่ อื้อหื
เนาะ
อ
แจ้งครับบ่
มันไปหาได้ได้คือว่ากระโหลกเรียแท้นี่นะ ฮะ เหมาะ
ไข่มัน ไข่หำไข่หำอาจจะบีบออก
ฮะ
ดึงมาได้กินนี่วะ หาตึกออกเลยเนาะ
โอ้โห
ตึกกลางคืน
ปวดโพแท้บ่าวบ่ป้า
ปลาลูก ปลาปลาช่อน อันนี้ ปลา ลูกเนี่ย ลูกนา
ปลาลูกหน้าหนึ่งเดืองนี่เนาะ
แม่น
อือหือเจ้าลุงที่ใส่ฮอดใส่นี่นะ
ลูกแถว นานี่นะมันนี่แหละ
หน้าใกล้นี่
นาใกล้กี่วันมัน
ป้า
แถวรอไปฮอดวังแดนนะมันนั่นแหละ
โธ่
กินสิแล้วปลา คอไป
ต้มใส่มะกอกป่นนี่เจ้าคักไปยังน้ำบ่าวเนาะ
เออเออแซ่บอีดอกกับบ่ได้ถือกับพยาธิ บ่ได้ถือกับพยาธิกับพิษประดงเลยนี่นะ
พิษประดง
แม่น
ปวดแข้งปวดขาบ่หรือว่าจังได
ปวดแข้งปวดขาแล้ว
เออ
เพิ่น
เอาสบายดีเด้อบ่าวเด
สบายด้
อ
ี
เมื่อคืนนี่เอิ้นว่ามากินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นกับแม่น้องเนเน่แต่เพิ่นนั้นว่า สิไปก้านปลาว่าซั่นว่าเพิ่นชวนลุงไปว่าแม่เนเน่บ่ให้ไปนำพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานเห็นหลาน เบิ่งคือว่าเพิ่นเออเพิ่นกินปลากินปลามีรถไปหาก่อนว่ามาเมียน
เห็นหลานมักกินว่าซั่นว่า
ทีแล้วก็บ่ได้ไปหา
อืมก็บ่ได้เคยคิดว่าสิได้หลายปานนี้นะบ่าวเอ้ยนะ โพดโพอีหลอ
พอได้กิน
ฮะกลับมาจากโมงนี่น่ะ
คืนบ่
โดย
ประมาณ
ฮอดว่าเที่ยงคืน
สิบเอ็ด สิบสองโมงนี่แหละข่อยมา
อืม ได้ประมาณสองโลปลายพี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลอ
จำได้พอ พอครีมบาสิบบาสิบเวทแซบแบบนี้เลย พอครีม
เออพอนังครีมลุงใหญ่เนาะ
พอ แมน
เจ้าบ่เอียนนะประทังน่ะ
เอียนก็ได้ตัวนึง
เอียนก็ได้บ่เอาเอียนเนี่ยบ่บ่เอา
ปลา ปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลพระ
ปลาไหลไฟฟ้า
หนู
อ่าเพิ่นโทรหาแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
หนูน้ำหนูกับพ่ออยู่ครับ มามานักท่องมัน
มาบ่มาน
แมนนักท่องมัน
จ้า กำลังว่าสิมาชวนนั่นว่าไปหากินนั่นว่าเข้าป่านั่งลงดีกว่าน่ะ ว่าสิมาชวนไปหากินข้าวป่าได้บ่าวเอ้ยนี่นะ
อยู่ป่าที่โอ้ย
น้อย บ่ได้ไปซ้ำบ่คิดว่า
บ่ได้ไปเด้อเอาแม่เพิ่นมาเพิ่นให้ ไปเทพื้นเฮือนเพิ่น
เออพี่อ้ายกับมันว่าเอื้อยนี่แล้วให้ไปเทพื้นเฮือนแล้ว
แม่น
อ๋อเพิ่นจ้างไป
จ้าง
อืม ชิดนี่ไหนพี่น้องก็กินว่าต้มมันว่าต้มมันว่า
ปะ บาลุกนี่ปน
ต้ม ใส่มะกอก
ต้ม
ป่นกินกับผักกาดหินยังบ่คักไปจักบาบ่
กาดเยหลังบ่
โดย
แนวมันแหละน่ะ
เนาะ
คักเลยผู้ใด เขานั่นแหละ
กับพยาธิติ
อ่า
ว่าสิชวนไปกินปลาอยู่นะก็บ่ได้ไปแล้วซั่นน่ะมื้อนี้
ผัก ผักซีเนาะอ้อมผักซีแซ่บเลย
แม่น แม่นหอมสักบัวผักชีก็แซ่บนี่
อ่า
เออ ในลายปะนี่เนาะบ่าวเนาะ
โอ้ย
หมายความว่าคนบ้านเฮานี่ขี้คร้านลายได้นี่เนาะบ่ไปหากินหาอยู่หากินนี่เนาะ
เจ้า ข้านแล้วบ่ไปคำคืนมีแต่ว่าบ่มีหาอยู่ในกินเขียดตะหมูตะมีเขียดเขียดหน้าน่ะน้ำหัวแตกโคก
น้อย
เออ
เขียดอีโม่นี่เนาะ
แม่น แตกพลักพลัก
อันนี้ขนาดว่าเฮาบ่ได้เจ้าบ่ได้ไปลงหม่องที่ว่าเฮาไปกับเจ้าตอนนั้นได้เนาะ
โอ้ขับลง
เจ้าลงใกล้ๆนี่เหรอหน้านี่นะวะ
เออ ขับขับไปแถวแถวแถววังอันนะเฮาไปไปตึกอันนั้นยังยังหลายป่า
ลงลุ่มแถวบางแคขึ้นมานี่เนาะขึ้นมานี่เนาะ
แม่น เมื่อวานนี่ข่อยไป
บางข้าวเย็นขึ้นมานี่เนาะ
แม่น ข่อยไปผู้เดียวข่อย บัดมุดน้ำลงไปบัดบ่มีหมู่เนาะ
คิดเนือง
ข่อยคือย่านย่านย่านจระเข้มา ช่วงทั้งทั้งก้นแน่
<laughs>
มันบ่มีดอกหักแต่ว่าเฮาคิดแหละผู้เดียว
เฮามันจิตเฮามันบ่ค่อยดีมันแน่เนาะมันย่านเนาะ
เออ คนเดียวเท่านั้นบัดปลาขึ้น ตับบ่แบบแบบอยู่เนาะ
อ่า
มันโดดบัดมุดอ๋อบัดมุดลงบัดเย็นเอาช้อนนี่เนาะหัว
คิดย่าน <laughs>
บ่ได้แล้วนี่ว่าอ่าพูดบ้านกับบ้านนี่แค่มันจะตื้นตีนแล้วเนาะ
โดย โดย
คือย่านได้ข่อยได้
เอ อพี่น้องไอ้บ่อยากสิเว้าเลยพวกนี้ป่าบ่อยากเชื่อว่ารับไปเข้าเดียวนึงเนี่ยเมื่อคืนนี่นะ
สิบ
อ่าลุงไปนั่งเล่นกับบ่โทนนั่นประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงนั่นแหละเมื่อคืนนี่
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงแล้วข่อยมา
อืมหมายความว่าจะลงหน้า หน้านี่บ่หน้าหน้าเขาอันว่าแม่แม่นี่บ่
เออนะนาใกล้เออนาใกล้เฮานาใกล้เฮานี่แหละทาดงนี่แหละแล้วก็
มากุกเรือนี่
เออ
เลาะขึ้นไปฮอดใช่นี่เอา
เราขึ้นไปฮอดนี่นั้น
ฮอดบ่เก่ง
เออฮอดฮอดนั่นแหละฮอดแก้งทานะแต่ตูดวนนี่แหละ จะขึ้นมา
อืม
ป่าละ
สามคดห้วย สามคดห้วยได้หลายปะนี่บ่าวนะน้ำเพียงได้เสมอนี่น้ำเพียงได้เพียงบ่ขาเพียงหยังนี่ เพียงแข้งเพียงขา
เที่ยงกลางคานี่เที่ยงนี่
พอดีพอดีว่าง่ายๆว่าขอโทษน้ำพอดีจุหำย้อนเนาะ
พอได้จู้หอมย้อน พอแล้ว
<laughs>
จนสมัดพุ่นแล้ว
อ่า แต่เมื่อคืนนี่อากาศมันไม่ได้หนาวปานใดได้ป่าวเอ้ยอากาศเมื่อคืนนี่
บ่เลิกมาแล้วมันนั่นอะไร
มันมันชะงัดมันเย็นบ่นี่
มันสงัดมันเย็นน้ำหมอกตกเปล่าเปล่าคืนนี่
โด มันเย็นแล้ววันนี้แหละป่ามันนิ่งแน่เนาะ
อืม
พ่อตัวใดตัวนั้น
ตัวอะไรตัวนั่นแหละ
แต่ว่าไงเอายางคุบไปคุบเอาอะไรคือยังได้นะนี่เนาะ
เพราะ ไล่แล้วหลังคุบ หลังคุบคุบไล่
ใช้ถุงมือคักๆนะบ่าวเนาะ
อืมนี่ว่าได้ผม
ใช้จับขึ้นมามันรู้มันตัวใหญ่อยู่บ่บ่บ่
ผมเจ้า พอเห็ด
นี่ โอ้โห
โอ้เป็นไงอยู่ได้ผมธรรมดาแล้วป่าบ้านเฮาเนาะ
โดย
ปลาลูกเคาะลูกปลาช่อน
โดย
นี่ปลาช่อนพอดีกินได้นี่นะ พอดีเผานะเขาจะว่าเดี๋ยวกัน
โดยโดย บ่เก่งแกเก่งก็ได้เด้หรือว่าต้มป่นก็คักเด้ ปลายำนี่เนี่ยแซ่บเบิดได้บ่เฮ็ดหยังกะ
โอ้โห
เนาะ
สมมติว่า อันนี้ก็คือว่าบ่ ปลา มันหลายชนิดเด้
มันบ่ปลาขาวไปยังบ่ได้ได้บ่บ่
ปลาขาวนะ
โดย
โอ้ปลาขาวขึ้น ปลาขาวนั้น ไม่ตู้เพิ่น เฮ็ดปลาเล็กน้ำแหนบไปจักแล้ว
ไปจ้อมนี่บ่
แม่น โอ้ปลาโอ้มีแตรุ่นนี่เด้
ปลาดุกนะ
ปลาดุกนาโอ้
อ้า
โอ้
บ่แม่นแต่ว่านี่นี่นี่เห็นนี่คืนได้เอื้อกได้นี่เนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
ปลา
งามเลย
งามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลาบ ผู้ใดผู้ใดมักลาบมักหยังเนาะ
โดย
ลาบกินกับผักกาดหน่อยผักกาดหิน
ต้มป่นบ่คักบ่บ่
คักคือกันต้มป่น
ถือกับพยาธิอยู่แล้วเนาะ
ถือกับพญานี่เนาะ
ปนจักสามตัวนี่ก็
ข่อยนั้น
แข็งๆซะเนาะ
อ้อมแถวนี้ข่อยนะ
ได้ได้กินได้
บ่แม่นว่าจะ บ่แม่นว่าทำนี่เด้อข่อยข่อยอ้อมก็ บัด ถ้วยหนึงเลยเด้ เออปลานี่
<laughs> ออมปลายัง
ปลาลูก
ออมปลาดุก เออเมื่อคืนนี้หลายๆดีที่มีตู้ดิ
ลูกนา โอ้ย ลาบลาเด้อ
อื
ขโมยนาวนะหัวว่าจะเอาเครื่องทางมาได้กี่
ม
เลาะมา
<laughs>
พอได้อยู่
บ่อยากเชื่อได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าว่าสิมาชวนเพิ่นไปหา
โอ้
อ่าอยากหากินป่ะ
อันนี้นั่น คือว่าเฮาคือเฮาสิอันว่า สิไปไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละหากินแนวกินแนวอยากมาแม่นให้แม่ตู้แหละใครแน่บ่ค่อย บ่ได้เฮ็ดเวียกมันเมื่อยแล้วก็ค่อยบ่ได้ไปหาการมาเยี่ยงใครแน่เนาะ
อ่าๆๆ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดน้ำปูนน้ำหยังมันเมื่อยแล้ว โอ้ตายทุกหยัง คือเด็กเจ็ดเด็กจัดแท้นี่เนาะ เจ็ด เจ็ดหกบ่จัก
<laughs> เจ้าย่อนะเจ้าย่อนะเมื่อคืนนี่เจ้าก็บอกเขาเมื่อคืนนี่โอ้เขาชุยตัวเดียวเมื่อคืนนี่นะ
ห้าข่อยซื้อ
<coughs>
เบิ่ง ข่อยซื้อ
สามแปดเจ็ดแปดเจ้าซื้อน่ะ
สามแปดเจ็ดแปดมันออก
ศูนย์สามเขาซื้อยังคักแล้วซื้อหนึ่งสาม
ศูนย์สาม
ซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งสามห้าสามเมื่อคืนนี่นะ ออกศูนย์สามโอ้
ใกล้แล้ว
ย
ข่อยหลาดที่แล้วข่อยย่านยุดโตนข่อยซื้อนี่
เออ
เพราะว่ามันเคยเฮ็ดน้ำหลังแล้ว
เนาะ
เออ
เอายาหัวมันออกตัวหนึ่งสามสิบพันกีบนั่นหรอคือเมื่อคืนนี่ก็ได้
ข่อยก็
โพดโพพี่น้องเอ้ย ปาดเต <coughs> หลายคักหลายแน่ โอ้ยว่าสิชวนไปกินปลาบัดเพิ่นไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นบ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มือใหม่ก่อน
พาพี่พาน้องออกไปหา
เพิ่นยันว่า
เอ่อนี่เพิ่นบ่วะไปป่าบ่
ยันว่ายันว่าเอื้อยยันว่าเพิ่นท่าเนาะเพิ่นก็ เพิ่นอยากเฮ็ด รอมาเหิงแล้วเพิ่นว่ามื้อค่ำหนึ่งเด้อจังมาเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นบอก
มื้อนี้คำหนึ่งบ่มื้อนี้ของใหม่คำหนึ่งบ่มื้อนี้
คำหนึ่งแล้วมื้อนี้ว่าเนาะเออวานรับรับรับใหญ่เนาะเพลงใหญ่บ่เพลงบ่
อ่า โดยโดย
เป็นเพลงได้บานเป็นรับ
เพลงเพลงเมื่อคืนวานนี่นะ
อืม มื้อนี้ก็เอาใหม่คำหนึ่งมันจบงามเพิ่นน่ะมื้อเจ้าจะมาเฮ็ดเด้อเพิ่นน่ะ
โดย โดย
เพิ่นบอกว่านะ
เออ ไปหาไปดงเลยเนาะไปหาเลาะไปเบิ่งอันว่า กระแตกระหอกเนาะยามนี่ คักโพดไปจักข่อยว่า
พออยู่ ใส่กับใส่หยังก็พอได้กินนะใส่กับก็
อืม
ไปใส่
พอได้อยากได้กินเนาะคือสิได้เนาะลงห้วยกันเนาะ
ต้องห่วยก็พอได้กินพอได้ป่นได้แจ่ว
อื ม
บ้านเฮา
แบบว่าแบบว่าคือเฮาเตรียมแบบเตรียมโคมเตรียมหม้อไฟหม้อหยังไปสิไปเตรียมไปเลยแบบไปเฮ็ดกินอยู่พุ่นคือสิคักแท้บ่บ่ คิดว่าได้กินบ่วะ
โอ้ยทุกคนก็ได้เนาะได้กิน
ปลานี่เลย
แม่น
เห็นว่าเตรียมไปแบบนั้นอย่าว่ามันซวยบ่ซวยบ่
บ่บ่ช่วยดอก บ่ช่วย ข่อยยอมรับบ่บ่ช่วยเขาไปอังเว้นกับ ไปอังเว้นยังครั้งแรกไปอังเว้นข่อยอุ้มคน ขักต้นนะป่า อืมมันมีหมู่ข่อยบ่ย้านเนาะ
เนาะ อ่าๆๆตอนแรกว่าสิชวนบ่บุญมันป่าชวนบ่ตูนนัดกันไว้มื้อนี้น่ะ
นี่ข่อยย้านข่อยบอกอยู่ได้คือว่า ย้านหยัง ย้านนี่บ่แม่นย้านหยัง ข่อยมันถึกแล้วเว้นบ่มือน่ะเจ้าบ่ได้ไปนำข่อยมื้อน่ะเนาะ
โดย
มือนั้นไปครับเขาอันบ่
เขาบ่แต่บ่
เออ บ่ไล่ลงไปรถ เอ้ามันสิหำมาช่างคือนักแท้ตัวว่าขออนุญาตนำเนาะ
เด้อ
เออ จมรถเต็มกำ
มีหยังนะ
ปีนเข่า
ป๊อ
จับกระตูอันนี้ก็
เออเออ
จับกระตูกระเตี้ยวหำ โคตรโพเด้วนี่ว่าข่อยก็ย่านเลยบาดนี้
เออ
อืมแล้วแบงแล้วคือซึกบ่นี่รถ อันบะจอง
ติด
เกี่ยวขาชุนขานึงก็ดิ้นตายขึ้นว่าย่านย่านปีงได้ข่อยได้
ลาบบ่
ข่อยลาบ
ลาบคือกันย่านกันเนาะเจ้าก็ดอกลงน้ำคนลงน้ำก็ย่านบ่
ย่านไหนปีง เออปีงนี่ข่อยย่าน เขาว่ามันจับอีโลนั่นเออเฮาแบบว่า เฮาขึ้นขึ้นมาแล้วเอาขึ้นออกอยู่ลงโค้งลงเคียงน่ะบ่เป็นหยัง
โดย เอาหมูแดงใส่กันออกเนาะ ถือส้มก็ซักตายแล้วเด็กปีก
เครือเออเครือต้นหมา เออ
โดยบ่หมูแดงก็ได้นะ
เครือต้นหมานี่เพิ่นเพิ่นย่านเด้
เออ
ปีงนี่
ถ้าใส่สึกก็เต้นลงแล้วบ่
เออเพิ่นว่า เฮาโหดเครือต้นหมามาแล้วเฮาถูจะแข้งเฮาหยังเฮานี่ลงไปก็กันคือกันเด้ เครือต้นหมานี่เพิ่นเพิ่นย่าน
อืม อืมอืม
เพิ่นขิวเด้
โดย อ่า
ข่อยลาบแล้วข่อย
กินนะบ่เจ้าน่ะกินนะบ่นี่
ข่อยข่อยกินแล้ว
เออเฮาสิมื้อเฮ็ดหยังกินมา
จะแล้วแล้วแต่เจ้ามักไว้เลยต้มป่นทุกอย่างก็แล้วแต่ มักมือออมก็ออม กินเนาะเนาะ
จังวะแม่น้องนี่จักสิเฮ็ดแบบใดกินนี่
มีหน่อไม้ส้มก็แกงหน่อไม้ส้มก็แซ่บกันเด้คนนี่
โอ้ยสุดยอดแล้วคันมีหน่อไม้ส้มแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ก็ได้
นะ ผักไรป่า
อ่าบ่ใช่แกงใส่มะกอกกับข้าเครื่องนี่ไม่ถูกเลย
เออมะกอกก็ครับ
มะกอกกับข้าเขาเอามาแต่ผู้บ้านเทิมผมว่ามะกอกเอามาเต็มตะกร้ารถนึง มะกอกนะ อืม ปลาดุกจักตัวบ่
ปลาลูกมันบ่โอ้
หนึ่งตัว สอง
นี่คือมีเลย
หมายความว่ามันหลายออกหลายนะเมื่อคืนนี่ปลานี่เนาะ
อืม ตายเลยคู่มือเลยคู่มือเลย
ปกติเหมือนมันก็บ่ได้ออกนะ ฮะ
พอมันมาแบบเมื่อแถวนี้เลาะแถวนี้แหละเพิ่นไปเลาะมันน่ะเพิ่นเอาอ๋อคำหน้าข่อยบ่ หน้าข่อยบ่ขาดมันก็สิได้หลายอยู่นะ
อืม
เต็ม เต็มของพุ่นน่ะ
ปลา
ไก่มันหัก
ได้เป็นของหมดเลยเนาะ
หายิงกลางเว้นก็ช่วงที่ได้แล้วค่อยว่าไปหาหาชิดเอาคือพอหมวกคีม
สี่สามสี่โล
พอคีมเฮ็ดนี่
โดยโดย แต่เฮาบ่ถนัดแบบนั้นนะเฮา
นั่นนั้น
เฮาว่าไงเฮาไปมักไปกลางคืนเฮานะ ไปกลางคืนน่ะมันป่ามันนิ่งบ่แม่นหยังเนาะ
ว่าคีมเฮ็ดคักดีชิด ไป ดึงมาสวบกับ กบยางตัวเดียวกินเบิดปีเนาะ อืม
<laughs> กบอย่างตัวเดียว
โอ้ยว่า ข่อยชวนไปตึกปลาเพิ่นว่าบ่ไปมื้อนั้นโดดบ่ได้เพิ่นไปชิดบ่ได้ปลาคอใหญ่ถึก มันสวบของเพิ่นโดดนี่
สำขวดน้ำเลย
ซ้ำขวดน้ำนี่มันขาดมันเอากบเพิ่นไป พอดีแล้วข่อยว่า ช่วงไปตึกมีไปว่ะช่วงไปแน่มันแล้วแน่ว่ะโอ้ยแล้วแล้วเสียของแล้วบ้านเพิ่นน่ะ
โดยเออ กบยางสีเขียวนะบ่
เออกบอย่างเพิ่นตัวเดียวนั่นน่ะบ่ได้เพิ่นไปซื้อใหม่เลย
โดยโดย
ซื้อใหม่มันก็บ่มาได้บาดนี่เนาะ
อืม
มันก็บ่อยากมาบ่ได้โจรบ่เคยชวบมันมันก็บ่ค่อยมาได้ ตัวมานมาได้กบ
โดย ประมาณสามสิบปลายโตพี่น้องปลาปลา สองโลกว่าพุ่นแหละ อ้าวโอเคโอเคฉันมีแต่ว่าจันว่าเพิ่นพาไปอันนี้มีแต่ว่าลุงศรีอันว่า อ่า เลือกเอาเมื่ออันว่าป่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่า ให้แม่น้องนี่นี่ โดย เอามีแต่ว่าสิเมื่อป่นอยู่เฮือนพุ่นแหละนะบ่าวเนาะ
อืมแม่น
ไปใส่ต่อก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ลุงก็ยังบ่ฮู้ทางสิไปเลยมื้อนี้ก็ได้สิโทรถามบ่บุญวันป่าก่อน ว่าเพิ่นสิเคลื่อนไปทางใดเพิ่นสิเอ่อชวนไปทางใดหรือว่าเพิ่นอาจสิพาน้องวาดไป เล่นนี่บ่คอนเสิร์ตบ่มื้อนี้อ่าทาง
คอนเสิร์ตอยู่ไส
ไอ้ไม้พนมพรมานี่เด้สิโนนี่
โอ้ อยู่ที่โน่นบ่โอ้ไม่บ่เล่นพรบ่
แม่น แม่น ไปบ่มื้อแลง
โอ้เนาะ
โดย
ข่อยก็
อย่าใจคนจนนะมื้อแลงนี่เด้
ข่อยก็จะ
<coughs>
ไปบ่เนาะข่อยเป็น เอฟ ซี มันคือกันเด้ อืมเพราะว่าเอ้า
ฟังมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
ฟังมาแต่น้อยจนใหญ่
โดย
ซุมื้อนี้ก็ข่อยก็ยัง กดติดตามเพิ่นอยู่เนาะ
โดยก็ยังเบิ่งอยู่
อ่า เอ้า
เราเราขายยังพ่อใหญ่ไม้นี่
ปลาล่าเนาะ
<laughs> ปลาแดก
อ่าเออ
ปลาแดกไม้พนมพร
ปลาโธ่
ป้าหมายความว่าแฟนพันธุ์แท้อยู่ซั่นน่ะ
แซ่บ เออแซ่บเลย
กินเคยกินแล้วบ่
กิน
เออ
แซ่บแล้วปลาล่าเพิ่นโอ้ย
โดยโดย
คักเลย
ขวด
ใส่
ขวดสีแดงขวดน่ะ
โอ้ยมันก็จะ อันนั้น ปุ่มๆเลยเนาะมันเพิ่นเออเพิ่นเฮ็ดน้ำใหม่ออกใหม่เด้
ปุ่มปุ่ม <coughs> ปุ่มปุ่ม
โอ้ นี่แหละก็ยาข่อยยังแบบ
ติดใจอยู่
ติดตามข่อยก็ยังเออสนใจนะ
<laughs>
เออครับคำได้ไปเบิ่งคน
ตำใส่หมกทั่วให้เด้เนาะว่าเนาะ
แม่นคำไปเบิ่งคอนเสิร์ตก็โอ้เนาะ ยกมือ จักบาทอยู่ดอก คักแล้วเนาะ
เออแฟนพันธุ์แท้ได้นี่เนาะ
โอ้ย
เว้าแท้ๆได้ อ่าคันไปก็ไปแมลงกันมาซั่นก็ได้คันว่านี่ก็สิ พากันอ่า บ่ไปได้ป่าคันไปไม่พนมพร
บ่ว่า คือว่านั่นแหละบัตรเอติลิตกับ กดเงินกับมันตกน้ำคืนเปียกไปกดจนเพิ่นเขาบ่จื้อแล้วเลขมันเศร้าอะไรเลย
บัตร <laughs> บัตร เอ ที เอ็ม นะ
เออ ตกน้ำมันเศร้าไอ้รถเพิ่นไปกดเขาก็บ่ให้กดแล้วก็บ่แห้งบ่เนาะ
โดย
จะได้ตากมาแล้วเหรอ
โอ้มันยิงปลาเมื่อคืนนี่บัตร เอ ที เอ็ม ตกน้ำ
แม่น
โอ้ย
โอ้ว่ะพลาดเด้พังเลย
เด้อ โดยเนาะบ่าวเนาะเว้าถึงว่าอันไปยิงปลาแบบนี้เนาะแต่ข้าวแต่เฮายังน้อยตะกี้เนาะบ่าวเนาะแบบอันว่า อ่าเกี่ยวข้าวมาแล้วเพิ่นเอาข้าวเข้าลานในตะกี้เนาะไปตีข้าว
พืชแล้วตะกี้เลยไล่ตัวซ้ำนี้ตัวซ้ำนี่กับ ว่าแต่น้อยกี้นะ
ยายว่าไปตีข้าวตีข้าวแล้วลงไปหาปลามาป่นเนาะสมัยตะกี้เนาะ
พืช แม่น
ปลา คักแต่แท้สมัยนี้มันหายากได้บ่ไงมันบ่มีเด้เพิ่นปั่นเอาเด้
หายากแล้วชั่วโมง
สมัยตะกี้ยามนี้ยังตีข้าวอยู่เนาะบ่าวเนาะตะกี้เนาะ
หวายตีเข้าแล้ว รุ่นตะกี้ ยังน้อยไปหาไปหมู่บ่แล้วหมู่ใหญ่ไปตีน้ำ
<laughs>
ไปตี หมู่ได้ลินเสกผู้สาวเนาะ
โดย
อ่าเรื่องการยั่วแต่เฮาตี มันก็ฉลาดนะหมู่เงียนเราเห็นน้อยหนึงน่ะกินจอกนึงก็เฮ็ดเมานะเซสุเซซาไปเฮ็ดโอ้ก็ทำแท้บ่จักซาเฮาเฮาเป็นคนหัวดีเนาะ
เออ
อ่าหยอกเพราะว่า
ไปไปตีเข่าหน้าผู้สาวได้เนาะ
อ่ากินน้อยหนึงก็เฮ็ดเมาเด้
สมัยนี้ โดย
ทำแท้เมาน้ำลายเนาะอ่า
โดยโดย
ปีกาได้บัดโอ้กล้าว่าเขายอต้ม
มันมันมัน มันบ่ได้มีตีเข่ามาหลายสิบปีเลยเนาะเนาะ
เออ สิบปลายปีพุ่นแหล้ว
โดย เออ
ต้มเป็ดต้มไก่สุกแล้วก็โยกคอยเฮ็ดชื่นนี่หยังแล้วบาด <coughs> พอได้ยันว่าหมู่กินว่าเบิดป่าเนาะ
โดย
สลัดอยู่ตะกี้
โดย เอาเอาโอเคโอเคมีแต่ว่านี่แหละพี่น้องไอ้เสียปลาเมื่อปนก่อน อ่ากินข้าวกินน้ำได้แล้วจักสิว่าไปทางใดจักสิ อ่าอ้วนไปทางใดมื้อนี้บ่บ่ได้บางเทื่อก็สิออกไปทุ่งนาก่อนไปให้ไปนาก่อนไปให้ เบิ่งเลนให้เลนนาก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าบางเทื่อก็
นี่แม่แกงปลาน้อยให้กินนี่
ไปเลาะบางพุ่นแหละ
โอ้
เป็นแล้ว
เราสิ
ยังเด้จะแกงใส่มะเขือก็ส่งฟ้านี่
เราสิแปลงมานี่แล้วฮะ
เออเบิ่งหาเบิ่งหา
เริ่มแล้ว
โอ้ยขับขวัก
โอ
แข็งแล้วเนาะ
้
โอ้แข็งนะครับเลยอ่า
พี่น้องเอ้ย
ขับขวักแล้วบ่
อันนี้นี่เจ้าเจ้าไปใส่ตู้เย็นไว้บ่มีตู้นี่นะ
แปลง
โอ
บ่ได้
้
เออใส่มะเขือคืนใส่หัวจิงไข่เนาะมีตู้เนาะ
เราสิแปลงนะ
อ่าแปลงเรียบร้อยนี่ก็บ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ยคำเข่าหนึ่งมาใหม่ๆฮ้อนๆคุยใส่คุยใส่หั่นบัดโต
แปลงแล้วป่า
ดูใส่ใส่ความแซ่บของ
โดย
เทียบไปตรงเนาะ
มัน
นะ ก็สุดอยู่ได้หั่นแหละ
แกงว่าอยู่แต่มันเป็นอื่นแล้ว
โดย
เบอร์ยังบ่ทันเป็นดอก
อ่ะ มื้อมันเป็น
ตาม
โดย
มันฮ้อนน่ะเป็นไว้ป่า
เอออ่ะโอเคโอเคสวัสดีมีแต่ว่าอัน อ่าเฮาสิเลือกเอาก่อนเอาสบายดีป้าลุงเลยเด้อฉันเด้อแม่ตู้เด้อเอาสบายดีเด้อตู้เด้อโดยโดยีมาเอาปลามื้อป่นพี่น้องเอ้ย
ไปด ที่ใครหามาให้กินแม่ก็บ่เห็นหุงลูกเอ
<coughs> โดย้
ย
คือสิไปหั่นไปนี่ก็ต้องเฮ็ดแนวอยู่ในกินให้แม่ตู้ก่อนจังไปติ
เออผูก
อืมแม่
กินแล้ว
อืม
บ่เห็นหุง
มันได้กินแล้ว
กระปู
ผู้ทุกอย่าง เก็บไปให้แม่ตู้นี่เด้อ เก็บไปให้แม่เฒ่าน้อยเนี่ย
กระปูอันนี้ กระปูอันว่า
ปูแดงบ่
ปูแดง อันว่าเฮ็ดดองไว้มื้อน่ะ โดย เอาแนวใดก็ตามแต่มีแต่ว่านี่โดย
ถ้าบ่หุ่งดอกเนาะผมเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อ